โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารฟรี นะครับ สำหรับเว็บไซต์ที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า miningtrx.vip นะครับ เป็นเว็บไซต์แนวขุดเงินออนไลน์นั่นเองนะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยก็ถ้าใครที่สมัครสมาชิกนะครับ เขาก็จะทำการแจกเหรียญ TRX จำนวน 8,888 เหรียญให้ฟรีๆเลย หลังจากที่เราทำการสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่งเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยหลักการในการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ก็คือเราทำการฝากเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็รอรับปันผลรายวันนะครับ ซึ่งปันผลรายวันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อยู่ที่วันละ 6% นะครับ โดยถ้าคำนวณเป็นระยะเวลาการคืนทุนแล้วเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 17 วันเท่านั้นเอง แล้วก็การลงทุนขั้นต่ำเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 40 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองสมัครสมาชิกเข้ามา แล้วก็ลองศึกษารายละเอียดต่างๆของเว็บไซต์ได้จากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ในส่วนของวิธีการสมัครเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกรอกอีเมล แล้วก็รหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้จะเป็นรหัสผ่านที่จะใช้ในการถอนเงินนะครับ แนะนำให้ตั้งให้เหมือนกับรหัสผ่านล็อกอินนะครับหลังจากนั้นก็กด sign up ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ เพื่อนๆจะได้รับเหรียญ TRX เนี่ยไปคนละ 8,888 เหรียญฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งเหรียญ TRX เนี่ยก็จะมีมูลค่าประมาณ 2 บาทกว่าๆนะครับ ตีเป็นเงินเนี่ยก็คือทางเว็บไซต์เขาแจกเงินให้เราอยู่ที่ประมาณ 16,000 กว่าบาทนะครับ โดยเหรียญตรงนี้เนี่ยเราจะยังไม่สามารถถอนออกได้นะครับ เพราะว่าเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์แนวลงทุนนะครับ ก็คือถ้าเราอยากจะถอนเหรียญออกมาเนี่ยเราจะต้องทำการลงทุนนะครับสำหรับในส่วนของการลงทุนเนาะก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะครับ เราจะมีโอกาสได้รับรายได้ต่อวันเนี่ยสูงถึง 20% นะครับ แล้วก็ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 6% ต่อวันเนาะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะลงทุนมามากมาน้อยเนี่ย ก็จะได้รับปันผลอยู่ที่วันละ 6% นั่นเอง นะครับผม ในส่วนของการลงทุนนะครับ เขาก็เขียนไว้นะครับว่าการลงทุนขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10 TRX นะครับผม ตีเป็นเงินก็ 20 กว่าบาทไปจนถึง 50,000 TRX นะครับ ถ้าเพื่อนๆลงทุนในช่วงนี้เนี่ย เพื่อนๆจะได้รับรายได้ต่อวันอยู่ที่วันละ 6% เนาะ ก็คือ 17 วันคืนทุนนั่นเอง นะครับ แต่ถ้าลงทุนเกิน 50,000 TRX ขึ้นไปเนี่ย เราจะได้รับรายได้อยู่ที่วันละ 8% นะครับ ก็ทำให้ระยะเวลาในการคืนทุนเนี่ย มันสั้นลงมาอีกนะครับ แล้วก็สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ย การลงทุนที่จะได้รับปันผลต่อวันมากที่สุดก็จะอยู่ที่ 20% นะครับผมก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองลงทุนให้เพื่อนๆดูนะครับวิธีการลงทุนเนาะก่อนอื่นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะเล่นเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีกระเป๋า cryptocurrency นะครับเป็นกระเป๋าที่เอาไว้ใช้เก็บเหรียญคริปโตเนาะพวกกระเป๋า Binance นะครับ Satang Pro อะไรประมาณนี้นะครับให้เลือกกระเป๋าที่มัน มีเหรียญ TRX นะครับก็ส่วนตัวผมจะใช้เป็นกระเป๋า Binance อยู่นะครับก็ให้เราทำการกดไปที่ตรงนี้เลยนะครับคำว่า deposit นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ copy address ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะไปโอนเงินในแอป Binance กันนะครับโอเคก็ตอนนี้ผมอยู่ในแอป Binance นะครับก็เลือกมาเป็นเหรียญ TRX นะครับเราก็กด withdraw แล้วก็กดอันแรกนะครับ ตรง address ตรงนี้เราก็วาง address ที่เพิ่ง copy มาจากทางเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ผมก็จะ ลงทุนสัก 21 เหรียญแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้นะก็กด confirm ได้เลย โอเคครับก็ตอนนี้ผมทำการ โอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ย้อนกลับมาที่เว็บไซต์เนาะ แล้วเราก็ ต้องรอนะครับการที่เราโอนเหรียญเข้ามาเนี่ยกว่าที่เหรียญมันจะเข้ามาในเว็บไซต์นะครับมันก็จะต้องใช้ระยะเวลาสักประมาณ 5-10 นาทีนะครับในระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ trading ตรงนี้นะครับก็คือถ้าใครที่ลงทุนมาแล้วเนี่ยสามารถมากดรับตรงนี้ได้นะครับนี่ กดรับวันละครั้งนะครับ ถ้าวันไหนที่เราลืมมากดรับเนี่ยมันก็จะหมดอายุนะครับแนะนำให้เข้ามากดวันละครั้งเนาะแค่นี้เองนะครับย้อนกลับมาดูที่ balance เนี่ยก็คือเหรียญ TRX ของเรามันเพิ่มขึ้นละ นะครับผมแล้วก็หมวดหมู่ต่อไปตรงนี้จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วย นะครับจากการที่เพื่อนเนี่ยเขาทำการฝากเงินเข้ามานะครับก็ระดับที่1เนี่ยจะได้ 10% ระดับที่2ได้ 5% แล้วก็ระดับที่3ได้ 2% ตามนี้นะครับถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็ Copy Link ไปแนะนำต่อได้นะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของการถอนเงินกันนะครับการถอนเงินตรงนี้นะครับก็ขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ 0.1 เหรียญนะครับจนถึงประมาณ1ล้านเหรียญเนาะก็ในส่วนของการถอนเงินเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเว็บไซต์เว็บนี้เขาไม่มีการคิดค่าธรรมเนียมนะครับโดยการถอนเงินเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2 Account นะครับ Basic Account เนี่ยก็จะเป็น Account ที่เราทำการลงทุนเข้ามานะครับส่วน Promotion Account ตรงนี้จะเป็น รายได้ที่เราได้จากการเชิญเพื่อนเนาะมันก็จะมาอยู่ใน Account ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะถอนได้เหมือนกันนะครับโดยการถอนเนี่ยเราก็จะต้องเอา Address ของกระเป๋าเราเนี่ยมากรอกในช่องนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านที่เราทำการสมัครเข้ามาตอนแรกนะครับสำหรับ Promotion Account เนี่ยมีเท่าไหร่สามารถถอนได้ไม่จำกัดเลย นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Basic Account เนี่ย มันจะมีการจำกัดการถอนต่อวันอยู่ที่วันละ 6% ของยอดที่เราทำการลงทุนเข้าไป นะครับผมเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ตอนนี้ยอดที่ผมทำการลงทุนเนี่ยมันก็ยังไม่มาเลยนะครับลอง refresh ดูก็ยังไม่มาเนาะมันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่ง นะครับโอเค นอกจากนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะแล้วก็เขาจะมีเป็น service นะครับแอดมินตรงนี้ ถ้าใครที่ติดขัดปัญหาอะไรยังไงเนี่ยสามารถที่จะกดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ add Telegram ของทางแอดมินเขาไปพูดคุยได้นะครับแอดมินของเว็บไซต์เว็บนี้เขาจะใช้ Telegram เป็นหลักเนาะเพราะว่ามันเป็นเว็บต่างชาตินะครับ ไม่มีLine Account นะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนๆที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็รบกวนกดไว้ด้วยเนาะเวลาผมอัพคลิปสอนหาเงินออนไลน์ แอปหาเงินมาใหม่เนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ